ทำบ้านใหม่ทั้งที แต่คุณพ่อคุณแม่หวังดี ให้ furniture บ้านเก่ามาด้วยทำยังไงดี <laughs> เป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าหลาย ๆ บ้านเลยนะครับนะฮะที่ผมไปทำงานมาเนี่ยถ้าเกิดว่า ทำบ้านใหม่นะฮะแล้วมีตั้งแต่ต้นเลยนะ บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีโต๊ะกินข้าว มีโซฟาเก่า โดยเฉพาะโซฟาแบบชุดโต๊ะมุกขาสิงอะไรพวกนี้เนี่ยนะเป็นโต๊ะไม้ เป็นความทรงจำของคุณพ่อคุณแม่ก็ให้มาก็ไม่อยากทิ้ง ไม่รู้จะทำยังไง มาปรึกษาผมว่าช่วยออกแบบให้มันเข้ากันได้ไหม คือบ้านของคุณเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วยด้วยธีมก่อนครับ ถ้าเกิดคุณเอาธีมมาเป็นตัวตั้งว่า คุณอยากจะได้ธีมแบบไหน คุณอยากได้โมเดิร์นนะ แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดคุณเอาตัว furniture เก่าเนี่ยเข้ามาใช้เนี่ย character เนี่ยมันคือการผสมมันคือการ mix and match มันก็คือโมเดิร์นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะกลบเกลื่อนด้วยการใช้สีที่มันเข้ากัน อย่างเช่น สีสี เก้าอี้สีโต๊ะไม้ของคุณเนี่ยที่มันเป็นสีส้มๆมาสีโบราณโบราณอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะย้อมสีแล้วออกให้มันเป็นสีแบบเหมือนกับสีในโทนของห้องของคุณ แต่มันก็คือแบบช่วยได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะใช้ furniture ของบ้านเก่าของของคุณพ่อคุณแม่ที่ให้มา ผมแนะนำว่า ให้เอาธีมนั้นน่ะคือ furniture แบบนั้นน่ะมันเหมาะที่จะแต่งธีมอะไร แล้วคุณก็ลองไปหาธีมแบบนั้นมาดูนะฮะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยากจะเอามาใช้เนี่ยแล้วให้มันดูสวยดูเด่นน่ะคือบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ไม่สวยนะฮะมันสวยด้วยตามยุคตามสมัยตามสไตล์ของมัน แต่ถ้าเรามาวางผิดที่เมื่อไหร่เนี่ยเรียกว่ามันมันมันด้อยค่าไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะใช้จริง ๆ คุณก็ต้องไปหาดูครับว่า งานตกแต่งสไตล์แบบไหนที่มีใช้เก้าอี้แบบเนี้ยนะฮะแล้วมันสวยงาม ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วเฮ้ยมันโอเค มันพอได้แล้วรู้สึกว่าก็ยังสวย ก็อาจจะเลือกแนวนั้นแล้วชุดโซฟาโต๊ะไม้ที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้แน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วแล้วคุณมีธีมของคุณเนี่ยแล้วอยู่ๆจะให้เอาโต๊ะมาตั้งเนี่ย ก็ต้องขออนุญาตว่าอาจจะให้เก็บไว้หรือว่ามีที่อื่นเก็บไว้เนี่ยบ้านของคุณจะออกมาสมบูรณ์แบบมากกว่าครับสวัสดีครับ